สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทักทายแต่เช้าครับ งานเขาตะเสียนนี่ครับ บ้านสวนยูฟ่านายูโร บ้านสังแปนครับตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ได้มาเอาสินค้าครับ หัวสิงไข่พี่น้อง นี่คือหัวสิงไข่ครับไปให้ ลูกค้าเพิ่นสั่งครับผม กำลังทำความสะอาดครับ เบิ่งน้ำกันไปเงี้ยวๆพี่น้อง นี่คือ หัวสิงไข่ครับ เอาขึ้นมาเป็นเงาพี่น้อง <laughs> เออพุ่นนะ มาทำความสะอาด ล้างน้ำครับ บรรจุมัดไปส่งเลยครับ นี่คือวิถีชีวิตของพ่อใหญ่เสน อยู่กับปัจจุบันครับผม ครับ เบิ่งน้ำกันไปยาวๆครับพี่น้อง เออแปวน้ำอยู่ครับพี่น้อง <laughs> แปวน้ำมาล้างหัวสิงไข่ครับ เบิ่งน้ำกันครับไปเรื่อยๆ ครับ ทำความสะอาดเข้ากับล้างครับผม เอาลงล้าง ครับ บ่ยากแต่บ่ง่ายครับ การทำเกษตร เอาให้ฝุ่น ปุ๋ยคอกครับ ค่อยงามพี่น้อง ธรรมศาสตร์ก็งามธรรมศาสตร์ครับ บ่ให้ปุ๋ยให้ฝุ่นก็ บ่ปานใดพี่น้อง เบิ่งนำกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยอยู่เป็นหมู่ตะเสนเด้อ <laughs> เป็นหมู่กันครับ ขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้เสียน ได้ขึ้นมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบคุณครับ ทุกกำลังใจทุกคน ใหญ่โตจาก พี่จากน้องนี่แหละครับ ชีวิตชาวนาก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง อยู่กิน ไป อยู่กับปัจจุบันให้ได้ครับผม บ่ต้องเว้าเรื่องอดีต อดีตผ่านมาคือแก้ไขบ่ได้ครับผม ปัจจุบันเราทำให้ดี ประมาณนี้ เฮ็ดหยังก็อย่า ต้อง อยู่กับปัจจุบันครับ ครับต้องทำความสะอาด ล้างน้ำบรรจุมัด จังส่งลูกค้าได้ครับ หัวชิงไข่กำลังงามครับกำลังงามกำลังติด นี่คือเคียงหอมครับ ต้องมีเคียงหอม คั่วครับคั่วใดก็ต้องใส่เคียงหอม บ้านใดก็กินเบิด เคียงหอมครับ หอมบัวหอมตะไคร้ นี่เบิดครับ ผักอีตูเป็นเคียงหอมคือกันพี่น้อง นี่คั่วขาดไม่ได้ครับ ขาดไม่ได้คือเคียงหอม <laughs> อยู่กันไปดนๆพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆวิธีเอาหัวสิงไข่ครับให้ลูกค้า ของชาวสกลนครเฮาครับ ภาคอีสาน พี่น้องก็สิได้รู้ การทำงานทุกอย่างทุก ก็ต้องใส่ใจครับ นี่ครับ ถ้าบ่ใส่ใจบ่มีสมาธิก็บ่ได้ครับ ตอนนี้เราจะ เราก็ล้างครับ ล้างน้ำครับพี่น้อง จูมัดครับ นี่ครับ คือได้หนึ่งมัดหนึ่งกิโลนี่คือส่งลูกค้าได้ครับผม ผ่านไปแล้วครับ <laughs> พี่น้อง หนึ่งมัดครับ เริ่มต่อครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วพี่น้องเอ้ยลูกค้าสั่งก็ต้อง จัดส่งครับ เล็กๆน้อยๆครับ แต่ละวันแต่ละมื้อ ของพ่อใหญ่เสนครับ <laughs> อ่า ไปเรื่อยๆครับ ขายทองทอด กล้วยครับกล้วยหอมเบา จากเลยครับ หอมเบา มีขายครับบ้านตาเสียน สนใจก็ติดต่อได้ครับผม หอมหวานครับหอมเบาจากจังหวัดเลยเฮา เป็นกล้วยหอมครับผม ทำความสะอาดแบบนี้ครับ สะอาดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดดีครับพี่น้อง <laughs> นี่คืองานของพญเสนครับ เฮ็ดไป ครับ พี่น้องว่าง่ายบ่ครับ เอาหัวชิงไข่ ง่ายๆแม่นบ่ <laughs> ง่ายๆครับ สำหรับบางคนก็ว่ายากอยู่ครับ ง่ายๆครับ ปีนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ลูกหลานทำงานต่างจังหวัดครับกับภูมิลำเนา วันสิบสองเมษายนครับเป็นบุญบ้านเฮาครับบ้านสังแป้น วัดโพธารามครับ บุญฉลองศาลาเด้อพี่น้องเด้อ มาสร้างน้ำกันแล้วก็มาฉลองน้ำกันครับสมโภชน้ำกันเด้อ เดินทางกลับบ้านก็ให้ขอให้มีแต่ ความปลอดภัย อย่างสวัสดิภาพมาหอดบ้านหอดซองเด้อพี่น้องเลย พักสงกรานต์ครับ มาพักผ่อนบ้านเฮา ม่วนชื่น กับลำวงย้อนยุคอีกครับวันที่สิบสาม เป็นบุญพระเวทต่อครับ สิบสอง สิบสาม สิบสองฉลอง ศาลาครับผม ศาลาหลังใหญ่ ถ้าเฮาร่วมกันสร้างแล้วเฮาก็ต้องมาร่วมกันฉลอง นั่นบ่ครับ <laughs> ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ พี่น้องทุกคน ครับบ้าน กลุ่มลำเนา กำลังเตรียมอยู่พี่น้อง อยู่ในวัดโพธารามก็ เตรียมรางวัลสอยดาวครับ พาพี่น้องทั้ง ต่างจังหวัด ได้กลับมาภูมิลำเนาบ้านพ่อบ้านแม่ ประมาณนี้ครับ มาทำบุญนำกันอีก ทำบุญร่วมชาติพี่น้อง เอาชาวพุทธครับต้อง มันทำบุญ ก็แล้วก็ล่างนะครับพี่น้อง ล่างแล้วก็บรรจุมัด คือว่าสำเร็จครับบรรจุมัดแล้วทำความสะอาด <laughs> นี่ครับ ที่พ่อใหญ่เสนทำอยู่นี่ นี่คือการบรรจุมัดครับผม หนึ่งมัดหนึ่งกิโลโดยประมาณครับ บ่ขาดกิโลครับผม ครับ เสร็จไปแล้วครับสองมัด ขอกำลังใจให้พ่อใหญ่เสนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอฝากแน่ครับผม เสน แสนโคตรครับ อยู่กับไร่ไปแต่นา <laughs> ไปแต่นามาแต่นาเนี่ยครับ นายูฟ่า บ้านสวนยูฟ่านายูโรเห็นว่า ครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผมทุกกำลังใจ มื้อนี้ ขอให้พี่น้อง หรือว่าเพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคน ทุกครอบครัวเด้อ ฮอดวันที่สิบหกหรือวันที่หนึ่งก็ให้เฮงๆปังๆครับผม ให้ได้ถือรางวัลรัฐบาลเฮา ทุกคนทุกครอบครัวครับ มื้อนี้ก็ขอ กราบสวัสดีครับพี่น้อง พอกันไหมครับผม สวัสดีครับ